วิกฤตจราจร เวลาเดินทางที่มากขึ้น มลพิษทางอากาศ วิกฤตพลังงาน แล้วเราจะต้องเจอปัญหาเหล่านี้ไปอีกนานแค่ไหน วันนี้วิกฤตจราจรเกิดขึ้นทั่วโลก ด้วยอัตราการเติบโตของประชากรที่เพิ่มขึ้น ความต้องการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้น จำนวนรถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน ทำให้อัตราความเร็วเฉลี่ยบนท้องถนนลดลง และเวลาในการเดินทางมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว และคุณภาพชีวิตที่ต่ำลงทุกทีเราจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมไหมที่จะเปลี่ยนแปลง หลายประเทศเปลี่ยนแล้วด้วยการใช้ระบบขนส่งที่ยั่งยืน ที่รองรับการเดินทางของคนส่วนใหญ่มากกว่ารถยนต์ส่วนตัว เป็นระบบการเดินทางที่ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และงบประมาณในการลงทุนรวมทั้งสามารถรองรับการเดินทางรูปแบบต่างๆ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน แล้วกรุงเทพจะก้าวต่อไปอย่างไร ถึงเวลาหรือยังกับการจัดสิทธิพิเศษบนถนนใหม่ ด้วยการให้ความสำคัญกับระบบขนส่งมวลชน ระบบขนส่งสาธารณะ คนเดินเท้า และจักรยาน เพียงพอหรือยังกับระบบขนส่งมวลชน และระบบขนส่งสาธารณะที่มีอยู่ในปัจจุบัน ที่จะให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้น และคนกรุงเทพพร้อมแล้วหรือยังที่จะเดินทางโดยไม่ใช้เครื่องยนต์ เช่น เดินเท้าหรือขี่จักรยานในพื้นที่ที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองพาหนะส่วนรวมที่จะแก้ไขปัญหารถติดได้อย่างจริงจัง เริ่มตั้งแต่วันนี้กับ Bangkok Car Free Day 22 กันยายน 2556 มาร่วมกันค้นหาทิศทางให้กรุงเทพเป็นเมืองพาหนะส่วนรวมเพื่อช่วยกันคลี่คลายวิกฤตจราจร และทำให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งความสุข